สวัสดีค่ะ พบกับเขยสุพรรณ Channel นะคะ หรือบอนสีเขยสุพรรณค่ะสวนบอนสีตั้งอยู่ที่อำเภอศรีประจันนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้ทางสวนมีไม้มาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกเขยสุพรรณ Channel อีกแล้วนะคะ วิธีการสั่งซื้อเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งก่อนนะคะ ทางสวนมีบริการจัดส่งให้นะคะ ส่งด่วนนะคะของไปรษณีย์ไทยค่ะ โดยมีค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่ หกสิบ บาทได้ทั้งแบบโอน แล้วก็เก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดที่สนใจสั่งซื้อต้นไหนให้จดชื่อนะคะ จดชื่อบอนสีที่สนใจที่จะสั่งซื้อนะคะ แล้วโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอูทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่หน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ แนะนำให้จดชื่อเนาะ เวลาเช็คไม้เนี่ยมันจะเช็คได้ง่ายว่าต้นนี้หมดหรือยัง บางต้นมีสำรองบางต้นหมดแล้วอย่างนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ต้นนี้ที่อยู่หน้าจอค่ะที่ทุกคนเห็นจะเป็นเศรษฐีสุพรรณ เป็นเศรษฐีสุพรรณผ่าแผงมาค่ะ แล้วน้องด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลืองด่างใต้ใบแบบนี้เลยค่ะ ต้นนี้ไม่ได้แบ่งนะคะ แต่ให้ดูฟอร์มโตว่าโตขึ้น นะคะ ทรงใบฟอร์มใบฟอร์มต้นเขาจะสวยแบบนี้นะคะ ที่แบ่งจะเป็นชุดชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ฟอร์มสวยมากนะคะ ที่แบ่งจะเป็นสองต้นนี้นะคะ มีเหลือแบ่งไม่เยอะแล้วนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสนตอนนี้ไม้ด่างเหลืองกำลังมา แนะนำว่าถ้าใครเก็บได้ให้เก็บต้นนี้มีชื่อแล้วนะคะ ไม้ผ่าแผงใครจดชื่อได้ก่อนคนนั้นใครผ่าได้ก่อนผ่าแผงได้ก่อนก็เอาไปจดชื่อได้เลยนะคะ มีสวนสวนหนึ่งเขาจดชื่อไปแล้วนะคะ ชื่อว่าแสงทองคำนะคะ เศรษฐีสุพรรณผ่าแผงต้นนี้แบ่งให้มีแบ่งให้สองต้นนะคะ ต้นที่แบ่งจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวให้ดูทีละต้นนะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ น้องจะด่างกระจายแบบนี้ด่างโตนะคะ เพราะน้องเป็นด่างไม้เขียวด่างเหลืองด่างโตนะคะ หลอดใหม่มาแล้วค่ะ หลอดใหม่ก็ด่างนะคะ สังเกตดูที่หลอดใหม่นะคะ ด่างเหมือนกันนะคะ แบ่งปันให้สองกระถางกระถางละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ กระถางละสามร้อยบาท ด่างสวยกระจายเต็มใบแบบนี้เลยค่ะนะคะ เศรษฐีสุพรรณผ่าแผงค่ะ มีแบ่งให้สองต้นนะคะ อ่าอย่างต้นนี้ ต้นนี้ต้นที่สองค่ะ น้องจะกระจายเต็มใบแบบนี้เลยค่ะ แล้วด่างสวย ด่างแบบนี้ด่างโตนะคะ เหมาะกับการตั้งแม่นะคะ นะ มีแบ่งให้สองต้นค่ะ เศรษฐีสุพรรณผ่าแผงต้นราคาต้นละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งและต้นที่สองนะคะ สนใจต้นไหนจดชื่อและโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูต้นโตอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ไม่ได้โตเต็มที่นะคะ แต่เป็นชุดแรกที่เอาขึ้นนะคะ แล้วเราเก็บตั้งแม่เพิ่มนะคะ ดูลักษณะใบนะคะ เป็นเศรษฐีเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณผ่าแผงมานะคะ มาต่อค่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้ค่ะ อันนี้เป็น ดาริกานะคะ ดาริกาเจนสองนะคะน้องด่างชมพูนะคะด่างชมพูสวยๆต้นนี้แบ่งปันให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับดาริกานะคะดาริกากระถางสี่นิ้วค่ะด่างสวยแบบนี้เอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวให้ดูสีชัดๆทางนี้เนาะเมื่อกี้แดดส่องเนี่ยค่ะด่างสวยมากค่ะสำหรับดาริกานะคะกระถางสี่นิ้วค่ะเอาไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่ะต่อกันที่สาวนครชัยศรีค่ะโอ้ต้นนี้หวานเจี๊ยบนะคะสาวนครชัยศรีเอาไปราคาพิเศษเช่นเดียวกันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆด่างสวยมากค่ะสาวนครชัยศรีนะคะ ค่ะสวยมากนะคะ มีแบ่งแค่อย่างละหนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะต่อกันที่ไม้ด่างอีกหนึ่งตัวค่ะ เทพสายรุ้งค่ะนี่ อ่ะ ขออนุญาตนี่ตรงนี้มุมนี้สวยค่ะแสงสวยอ่ะเทพสายรุ้งนะคะด่างตรงปกมากด่างกาบกาบสวยมากนะคะด่างสวยจริงๆต้นนี้นะคะแบ่งให้ในราคาพิเศษเอาไป อันนี้ต้นโตกว่าที่เคยขายนะคะแต่วันนี้พิเศษให้เอาไปในราคาแปดสิบบาทเท่าเดิมเนาะใครชอบก็รีบเลยนะคะจดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าโทรได้แอดไลน์ได้ค่ะโทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะเทพสายรุ้งค่ะ แปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ มาค่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะอันนี้มีชื่อว่าไก่แดงอุดมทรัพย์ค่ะ ไก่แดงอุดมทรัพย์นะคะ น้องกัดแดงนะคะกัดแดงแดงบอกไม่ถูก <laughs> แดงเข้มๆนะคะเดี๋ยวให้ดูต้นแม่นะคะ แดงอุดมทรัพย์ สวยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ น้องจะแดงแบบนี้นะคะกระดูกแทบไม่เห็นเลยเพราะว่าเขากระดูกแดงกระดูกดำนะคะ เนี่ยเวลากัดสีเต็มใบแล้วแทบจะไม่เห็นกระดูกเลยนะคะไก่แดงอุดมทรัพย์ค่ะแบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะฟอร์มสวยๆใบดกๆแบบนี้เลยนะคะไก่แดงอุดมทรัพย์นะคะราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะสนใจต้นไหนก็จดชื่อแล้วโทรสั่งซื้อนะคะเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าโทรได้แอดไลน์ได้นะคะอันนี้เป็นไก่แดงอุดมทรัพย์นะคะย้ำชื่ออีกทีหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อต้นนี้ค่ะต่อกันที่ต้นนี้เลยนะคะอันนี้เป็น บัวสวรรค์ บัวสวรรค์ปกติจะเป็นไม้ป้ายนะคะวันนี้เราขอแบ่งตัวไม่ป้ายก่อนนะคะบัวสวรรค์ไม่ป้ายจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าบัวหิมะนะคะ อันนี้ก็ได้ลุ้นนะจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ กระดูกเริ่มแดงแล้วจริงๆได้ลุ้นนะแต่เราแบบว่า เคลียร์บ้างเนาะเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่หน่อยนะคะผ่าจากบัวสวรรค์ป้ายนะคะแต่น้องไม่ป้ายให้เราก็เอามาขายในนามเป็นบัวหิมะไปนะคะ บัวหิมะบัว บัวหิมะหรือว่าบัวสวรรค์เนี่ยจริงๆน้องเขาใบกลมนะคะเนี่ยดูลักษณะใบ ใบสวยนะคะ อ่ะแต่ว่าน้องไม่ป้ายเท่านั้นเองเป็นบัวสวรรค์ไม่ป้ายนะคะ มีชื่อว่าบัวหิมะค่ะ แบ่งปันให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะ เหมือนเราผ่าอับสรสวรรค์พรหมพิมานแล้วไม่ป้ายเขาจะมีชื่อเรียกเป็นนางฟ้าเนาะ บัวสวรรค์ไม่ป้ายก็เรียกบัวหิมะนะคะ เอาไปในราคากระถางละห้าสิบบาทใบดกๆฟอร์มสวยๆค่ะ บัวหิมะนะคะ กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ จริงๆถ้าโตเต็มฟอร์มเขาจะออกชมพูระเรื่อนะคะ คล้ายๆนางฟ้าเลยค่ะ แต่ใบกลมนะน่าเก็บสะสมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับบัวหิมะค่ะ อ่ะต่อกันที่ต้นนี้ค่ะ คุณหญิงทองม้วนค่ะ น้องชมพูสวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นใบดกมาก ใบดกฟอร์มสวยเลยค่ะบัวอ่าคุณหญิงทองม้วนนะคะ ต้นนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดสิบบาทค่ะ เริ่มม้วนแล้วนะคะ แล้วก็กัดสีแล้วด้วยนะ จริงๆถ้าโดนแดดกว่านี้ก็จะชมพูให้ให้ชมพูได้มากกว่านี้นะคะ สีชมพูได้มากกว่านี้นะ คุณหญิงทองม้วนเอาไปในราคาแปดสิบบาทค่ะ ตอนนี้มีแบ่งให้กระถางเดียวนะคะสำหรับคุณหญิงทองม้วนนะ คุณหญิงทองม้วนนะคะ แบ่งปันให้ในราคาแปดสิบบาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้ค่ะ ไก่แจ้ตัวงามค่ะ อันนี้เป็นไก่แจ้ตัวงาม ทำไมเรียกไก่แจ้ตัวงาม ข้างในนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ขออนุญาตเปิด ตัวนี้เขาจะกัดคล้ายๆไก่ตัวงาม แต่ลักษณะการม้วนจะไม่ใช่ จะไม่เหมือนไก่ ไม่เหมือนไก่ตัวงามนะคะ เพราะว่าใบเขาจะม้วนนะ ไก่แจ้ตัวงาม ไม้หายากนะคะ เจ้าของสวนที่ทำยังไม่มีจำนวนเก็บเลยนะ ไก่แจ้ ไก่แจ้ตัวงามนะคะ แบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ใบบิดสวยมาก เนี่ยดูนะคะ บิดแล้วก็ใบดกด้วย แต่ต้นนี้ยังบิดไม่เท่าไหร่นะ ยังบิดไม่มากเท่าไหร่นะคะ เอาไปในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไก่แจ้ตัวงามนะคะ ใครชอบก็จดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับไก่แจ้ตัวงามจ้ะ ส่วนต้นนี้ค่ะ อาจารย์จูน่ารักตะมุตะมิจ้ะนะคะ อาจารย์จูค่ะ เธออันนี้แข้งหายปะไม่นะก็มีอยู่นะ แต่ว่า
ยิ่งโตแค่มันก็แค่มันก็หายไปเอง
แข้งแข้งเขาหายไปเองนะคะ อาจารย์จู อาจารย์จูน่ารักตะมุตะมิแบบนี้เอาไปกระถางละห้าสิบบาทพอจ้ะอาจารย์จูนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จำไม่ได้แล้วอยู่ตับอะไรนะคะ อาจารย์จู
จันจูเหรอ
จ้ะ
มันอยู่ขุนช้างขุนแผน
อ่าตับขุนช้างขุนแผนค่ะอ่ะอาจารย์จูแล้วก็อาจารย์มั่นสักหน่อยค่ะ อาจารย์มั่นนี่เข็นมาแล้วนะ น้องใบกลมมากนะคะสำหรับอาจารย์มั่นนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มมีเม็ดละอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆมือก็สั่นเนาะเริ่มมีเม็ดมาแล้วนะคะ ใบกลมสวยเลยนะคะสำหรับอาจารย์มั่นนะ ใครชอบใบกลมๆนะคะ น้องกลมมากกลมจนเป็นถ้วยอะค่ะเนี่ยดูใบไม่ได้เป็นอะไรนะคะ คือน้องเป็นใบกลมบอนใบกลมแล้วพอกลมมากๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนถ้วยไปเลยนะ อาจารย์มั่นค่ะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ต่อกันที่ต้นนี้หน่อยนะ ไก่สวนแตงค่ะ น้องกระสีสวยมากค่ะไก่สวนแตงค่ะ ไก่สวนแตง กัดสีสวยกระดูกขาวแดงเต็มใบกระดูกขาวแบบนี้แบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ สาวสวนแตงนะคะ แต่อันนี้เป็นไก่สวนแตงค่ะ ไก่สวนแตงของคนสุพรรณค่ะ แบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับสาวสวนแตงจ้า ที่ลูกไม้ต้นนี้จริงๆแล้วลูกไม้ต้นเนี้ยอุลงขายหลายหลายคลิปแล้วนะคะ แต่น้องไม่ไปสักทีวันนี้โชว์ต้นแม่ไปเลยอ่ะ คู่กับต้นแม่ <laughs> เห็นยังแม่เขาสวยนะคะทุกคน แล้วขายไม่ได้แพงเลย เป็นลูกไม้ผ่าค่ะ อันนี้ต้นแม่เขา นะ อันนี้เป็นต้นแม่เขานะคะ แต่ขายต้นลูกเนาะเดี๋ยวให้ดู หูใบอะไรคือชัดมากคือได้แม่มานั่นแหละนะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับลูกไม้ผ่าต้นนี้นะคะ เอาเรียกว่าอะไรดีให้ลูกค้าเข้าใจง่าย
มันมีชื่อว่าลูกไม้
ๆ น้องไม่มีชื่อ
อืม
น้องยังไม่มีแม้กระทั่งชื่อลอยนะคะ บอกว่าลูกไม้แล้วกันเนาะ ลูกไม้กระดูกเขียวอ่ะ จะได้เข้าใจง่ายนะคะ ลูกไม้กระดูกเขียวนะเวลาโทรสั่งนะคะ อันนี้ต้นแม่นะคะ ผ่าจากต้นนี้นะคะ เป็นลูกไม้ผ่า นะเวลาโทรสั่งนะคะ แจ้งว่าลูกไม้กระดูกเขียวนะคะ เอาไปในราคาเบาๆค่ะห้าสิบบาทพอ เนาะวันนี้ขอโชว์พร้อมแม่เขาเลยจะได้แบบว่าออกสักที <laughs> เดี๋ยวมองมองไม่เห็นความสวยของน้องนะคะ จริงๆน้องสวยมากนะ โชว์พร้อมต้นแม่ไปเลยนะคะ เป็นลูกไม้ผ่านะ ขายต้นลูกนะคะ ขายต้นลูกนะต่อกันที่ต้นนี้ อันนี้ศิลานักปราชญ์ไม่ไม่ด่างนะคะศิลานักปราชญ์ไม่ด่างจริงๆเลยอยากจะให้ดูมากเลยว่าเวลาไม่ด่างเขากัดสีแบบไหน หยิบได้ไหมหนอ
มันเล่นรอแล้วเปิดได้หมดแล้ว
ได้ไหมอ่ะมาให้ดูใบไม่ด่างมันต้องมีมั้งแหละเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูศิลานักปราชญ์ไม่ด่าง ขอไปหยิบต้นแม่ก่อนเดี๋ยวดูต้นอื่นก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเพชรคุ้มค่ะ เพชรคุ้ม เพชรคุ้มเนี่ยเราเชียร์เกือบจะทุกคลิปเลยนะคะ ว่าน้องสวยมาก เพชรคุ้มกระดูกแดง เม็ดแดงชัดนะคะ กระถางละห้าสิบบาทใบโดกใบใหญ่ใบไทย ใบไทยแล้วก็เป็นใบป้อมสวยนะคะ นะต้นโตนะคะ ถ้าต้นโตอาจจะเป็นใบไทยไทยป้อมๆนะคะ น่ารักสวยนะคะบอนเก่านะ เพชรคุ้มนะคะ กระดูกชัดเม็ดชัดแบบนี้กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ กระถางละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสำหรับเพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้ม อ่ะแล้วก็มาต่อกันที่อ่ะต้นนี้ละกันรอ ระหว่างรอเขาหยิบต้นแม่มาให้ดู อันนี้ใบดกๆฟอร์มสวยๆนะคะ เป็นบอนเก่าชื่อว่าชนะศึก ชนะศึก ชนะศึกเวลา โตเต็มฟอร์มแล้วน้องจะกัดสีส้มนะคะ แล้วก็กระดูกดำ ให้ดูที่กระดูก ดูกระดูกต้นนี้ เห็นไหมคะ กระดูกเขาจะสีเข้ม แต่อันนี้สีเริ่มมาแล้ว สีเริ่มมาแล้วนะคะ น้องจะกัดสีส้มแล้วกระดูกเข้ม กระดูกดำใบยาว และแถมต้นนี้คืออะไร ต้นนี้ฟอร์มสวยใบดกมากสำหรับชนะศึกแนะนำนะคะ ชนะศึกแนะนำเก็บได้เก็บ เพราะว่าเป็นบอนเก่าหายากแล้วนะคะ แล้วกัดสีส้มกระดูกเข้มสวยมาก มีต้นโตไหมคะเธอชนะศึก
รู้สึก กำลังดูอยู่ว่านี่มันก็จะหา
อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นโตให้จะได้นึกภาพออกนะคะสำหรับชนะศึกนะคะ แบ่งปันให้ในราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับชนะศึกนะ เดี๋ยวรอดูต้นโตนะคะ เมื่อกี้ศิลานักปราชญ์ศิลานักปราชญ์ถ้าไม่ไม่ด่างจะเป็นแบบไหนนี่ค่ะศิลานักปราชญ์ถ้าไม่ด่างจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าด่างก็คืออย่างนี้เนาะแต่อันนี้เป็นต้นหอต้นด่างยังไม่มีนะคะ ต้นด่างยังไม่มีเนี่ยให้ดู สวยเหมือนกันนะคะ ถึงไม่ด่าง ถึงไม่ด่างก็สวยนะสำหรับศิลานักปราชญ์นะคะ แบ่งต้นเล็กนะคะ แบ่งต้นเล็กบางคนนึกภาพไม่ออกจริงๆ เนี่ยจริงๆต้นเนี้ย ต้นนี้ติดด่างจึ้งหนึ่งให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆต้นนี้ติดด่างจึงหนึ่ง นะขนาดนั้นเนี่ยเอาไปราคาเบาๆห้าสิบบาทศิลานักปราชญ์น่าจะมีสำรองนะคะ น่าจะมีสำรอง ใครจะรับก็แจ้งนะคะ ใครจะรับก็แจ้งนะศิลานักปราชญ์ไม่ด่างห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาทนะคะสำหรับศิลานักปราชญ์ ต้นนี้บ้างนะคะ อันนี้คือไก่รัศมีค่ะ ไก่รัศมีกระดูกชมพูนะคะ แบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กัดแดงกระดูกชมพูค่ะ แบบนี้เลยไก่รัศมีนะคะ ไก่รัศมีนะคะ แบ่งปันให้ในราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะสำหรับไก่รัศมี นี่ ฟอร์มสวยๆเหมือนกันนะคะ กัดสีแล้วเนาะไก่รัศมีนะคะ
เอ๊ะมันต้นอะไรวะเนี่ย
ต่อกันที่ไก่อัมพันต้นนี้ ไม่ค่อยมีในไม่ค่อยมีในตลาดนะคะ เนี่ยให้ดู ไก่อัมพันเธอขอดูรูปหน่อย นี่ค่ะ
โตมาสวย
สวยมากไก่อัมพันอันนี้มีแบ่ง สองต้นแต่อีกต้นยังกัดสีไม่เท่าต้นนี้เนาะอืมขอคนรับได้แล้วกันเนาะอ่ะใครสั่งก่อนก็ได้ต้นนี้ไปแต่ว่าอีกต้นนึงจะกัดสีน้อยกว่านี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูอีกรูปอีกรอบหนึ่งสำหรับไก่อัมพันไม่ค่อยมีในตลาดนะหายากมาก อ่ะต้นนี้สวย ไก่อัมพันธ์เอาไปในราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะไก่อัมพันธ์นะคะจริงๆมีสองต้นแต่ต้นนี้กัดสีสวยสุดนะคะเอาเอาต้นนี้ก่อนแล้วก็สำรองถ้าใครโอเคแบบเออเพิ่งเริ่มกัดสีได้ไม่ซีเรียสเนี่ยค่ะอีกต้นหนึ่งจะกัดสีเพิ่งจะมาประมาณเนี้ยแต่ต้นใกล้เคียงกันเลยนะคะถ้ารับได้ก็แจ้งได้นะคะไก่อัมพันธ์นะคะโทรสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าได้เลยนะคะโทรได้ add ไลน์ได้นะคะโทรได้ add ไลน์ได้ อ่าเธอมีรูป เพชรอัสดงไหมคะเราส่งไปเธอดูดิลองเปิดดูดิมีปะ อันนี้เป็นไม้มีชื่อนะคะไม่ใช่ลูกไม้นะมีนามว่าเพชรอัสดงเดี๋ยวให้ดู ไม่แน่ใจว่าส่งรูปไป <laughs> คนสวนเห็นหรือเปล่าคนสวนปลูกอย่างเดียวนี่อ่าเพชรอัสดงนะคะเขาจะเป็นพื้นชมพูแล้วก็กัดเม็ดชมพูแบบนี้นะคะ เพชรอัสดงจริงๆต้นแม่อยู่ในตู้แหละแต่ว่า เอาเอารูปที่เคยถ่ายไว้ก่อน เอารูปเก่าก่อนว่ารูปตอนนี้ต้นแม่โทรมมากอ่ะเพชรอัสดงค่ะเป็นไม้เก่านะคะพื้นชมพูกัดเม็ดชมพูแบบนี้เอาไปในราคาห้าสิบบาทเหลือต้นเดียวแล้วนะที่สวนอ่ะ เหลือต้นเดียวแล้วนะคะเก็บได้เก็บเลยเพราะเป็นบอนเก่าหายากแล้วนะคะ หายากแล้วนะเพชรอัสดงนะคะ อันนี้ถ้ารอนี่คือต้องรอรออีกรอผ่าใหม่เลยนะเพชรอัสดงนะคะแบ่งปันให้ในราคาห้าสิบบาท ส่วนต้นนี้ค่ะเป็นลูกไม้ อ่าลูกไม้ชมพู ลูกไม้ชมพูใบดกมาก โหสีสวย
ก็ยังไง
สีสวยมาก
ใบดกบ้าง
ใบก็ดกอ่ะลูกไม้ผ่านะคะลูกไม้ผ่า ลูกไม้ผ่าชมพูแล้วก็มีเม็ดเล็กๆชมพูแบบนี้เรียกว่าอะไรดีเธอ ลูกไม้ชมพูแหละเนาะเวลาโทรมาสั่งก็เรียกแค่ลูกไม้ชมพูพอนะคะ มีแบ่งให้สำรองน่าจะประมาณสามกระถางรวมทั้งสองกระถางนี้ด้วยก็คือมีมีทั้งหมดสามกระถางนะ ลูกไม้ชมพูแบ่งปันให้ในราคาห้าสิบบาทพอค่ะลูกไม้ผ่า จากของที่สวนเองนะคะน้องยังไม่มีชื่อนะคะน้องสีสวยหรอกเนาะก็เลยผ่าผ่าเอาไว้นะคะน้องสีสวยเพราะเราเป็นคนชอบสีชมพูกันก็เลยอ่ะไหนๆก็ทำสีชมพูได้แล้วก็เลยผ่าเอาไว้นะคะ กัดชมพูแล้วก็มีเม็ดชมพูกระจายกระจายด้วยแบ่งปันให้สองกระถางใบดกมากสำคัญคือใบดกมากนะแบ่งปันให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะสำหรับลูกไม้ชมพูนะคะ ค่ะถ้าชอบชมพูก็จัด ไม่ต้องรอ <laughs> จัดเลยไม่ต้องรอนะคะแล้วก็มาต่อที่ต้นนี้วิลาวันหรือวิลาวันก็แบ่งให้ต้นสุดท้ายของสวนแล้วนะจ๊ะรอผ่าใหม่ได้เลย วิราวันนะคะ วิราวันจะแบ่งปันให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวต้นโตเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะ สำหรับวิลาวันนะคะ นี่ก็เป็นไม้ชมพูอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน กระถางละห้าสิบค่ะ ต้นไหนยังไม่ได้ถ่ายเอ่ย ชนะศึกเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะคะ ต้นแม่ไม่เจอนะคะสำหรับชนะศึกกระถางสี่ใบโดกฟอร์มสวยเอาไปห้าสิบบาทนะคะ และลูกไม้นมชมพูต้นสุดท้ายแล้ว รอผ่าใหม่กันเลยนะคะ นมชมพูขอดูรูปได้ไหมเธอ ขอดูสาวนมชมพูหน่อย
ชื่อบัตร
เอาหวานเย็นค่ะขอโทษ เขามีชื่อลอยของเขานะคะ ชื่อลอยก็คือหวานเย็น คนคนคนทำเขาตั้งชื่อว่าหวานเย็น เราก็ต้องหวานเย็นตามเขา น้องผ่าจากแม่ต้นนี้นะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะคะ ระหว่างนี้เราดูไม้สวยๆกันไปก่อน
ไม่มา มันก็มันก็สวย
ว้า ว สวยจริงๆนะเนี่ยศิลานักป่าด่างนะสวยนะ แต่ผ่ามายังไม่ด่างเลยจ้า
มันยาก
ทำยากทำเย็นเหลือเกิน อ่ะ มาแล้วค่ะ อ่ะ หวานเย็นค่ะ หวานเย็น ผ่าจากต้นนี้ อ่ะ น้องผ่ามาจากต้นนี้นะคะ หวานเย็นเอาไปห้าสิบบาทเหมือนกัน แบ่งต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีแล้วแหละ หมดละ เอาขึ้นมาเท่าไหร่ก็หมดละนะคะ ปิดท้ายที่หวานเย็นนะคะ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุพรรณ Channel เอาไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ